มวนกันต่อสาวกาฬสินธุ์สิ้นหวังค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ จากกันวันออกพรรษาถึงเหมันตา น้องก็ยังเฝ้าคอย คอยละคอยไอ้ทั้งปี คอยละคอยไอ้ทั้งปีใส่ว่าฮักน้องคนนี้เป็นยังบ่มีจอมอ จากกันที่กาฬสินธุ์น้ำตาไหลรินเขาไปกอทอมอ ไปละไปแล้วให้รอ ไปละไปแล้วให้รอ ลืมสาวบ้านนาเคยห่อข้าวเหนียวให้อายไปกิน ของบ่คิดหอดบ่เงิดบ่งอใช่ไหมขอคนใจหิน เจอดอกฟ้าอายคงลืมดอกดิน สุขุราสาวนาคงไม่ทวิน สุขุราสาวนาคงไม่ทวิน ถึงตายแดดิน คงสิไม่มามอง ไอ้คงมีเจ้าของแล้ว เจ้าของแล้วบ่หันตาจะมาลำได้งานทำอยู่คุณคงลืมน้องกูอยู่คอยจังเป็นเฮาสุคอยหัวอกพังดังปอขอบคุณค่ะดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหาย ตั้งตารอทุกวันไม่เหือดหาย นี่หรือผู้ชายหัวใจของทำด้วยหิน ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปกินหมูแฮมสุกี้ไปมีคนโซขอกายอยู่กรุงเขาสุขลือล้นอามนแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนนำก็ล้นเราใจคืนถิ่นสาวกาฬสินธุ์เบิดบังแล้ว ละนะขอบพระคุณนะคะ ให้ลำให้รวยเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี สาวหน่อยเพชรบ้านแพงสุภูสุคน ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ทั้งอาเขตพระประแดงสุผู้สุคน คอยอายขึ้นอุบลมาสั่น <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะ ฝากเนื้อฝากโตในเด้อค่ะนางเอกน้องไม่ค่ะอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณนะครับกับศิลปินใหม่วันนี้วันที่วันที่ห้าแล้วเนาะ
วันที่ห้าค่ะ
นะครับที่สังกัดสาวน้อยเวนแพงพี่น้องฝากติดตามนะครับในโอกาสต่อไปเด้อว่าสิมีผลงานอย่างมาให้กับพี่กับน้องเฮานะครับอ่ะเดี๋ยวจะน้อยจังสีออกมาหาพี่หาน้องอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันเพราะเรามีโชว์ชุดต่อไปอยู่เนาะนะครับขอเสียงปรบมือนะครับให้กับน้องอ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงนะครับสู่บ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงส่ง
ขอบคุณ เช็ค เช็ค